ผมคือกอซิล่าผู้เล่น วันนี้ผมจะมาเอาสอนวิธีเอา skin กอซิล่านี้ ก็สอนวิธี skin อื่นๆด้วย น่าจะมี part สองหรือมี part หนึ่งนี่ผม อันนี้ผมได้อันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยนี่ผม เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีเอานะครับ ไปเลย ขั้นแรกคุณต้องหา map อันนี้นะ map อันนี้คุณ กดเข้าไปเลย ต้อง โอ้ พออีก ไปไปไป คุณผมวิ่งไปเลยนะ เนี่ยคุณคุณต้องมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ กดนี้ นี่จะมีพวกกอซิล่าอันนี้ด้วย แต่คุณต้องตอบคำถามให้ครบด้วยนะ คุณตอบคำถามไม่ครบคุณก็คือ ไม่ได้ เอา ตอบคำถามครบแล้ว ลงเข้าใหม่หมดเลย พอตอบคำถามครบแล้วก็ เดี๋ยวไปให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อันนี้นี่แหละ มีตรงอันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยนะ แล้วก็มีอันนี้นะครับ เป็นหัวทีวีกับ แว่นตาแล้วก็ปีก แล้วก็ อันนี้มาด่านยิงอากาศนะ มีสุนัขกลายพันธุ์ผมอันนี้ผมไม่รู้จัก แล้วก็ตัวนี้แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้ ก็แค่นี้หรือ มันมีอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อันนี้สลับของสายฟรีเลยนะ